เจ็บปวดกว่าเขาไม่ลด คือเขาลดแล้วแต่ซื้อไม่ทัน นี่ฉันพลาดอีกแล้วใช่ไหม ไม่อยากพลาด ก็ดูไลฟ์สดใน LazLive สิ อุ๊ย I love พี่ซันนี่
ได้ ลองดู1 2 3
มาแล้ว อยากเล่นบ้างอะไลฟ์นี้มีขายด้วย กดช็อปได้เลย ถ้าพลาดไลฟ์นี้เสียดายแย่แจกคูปองด้วย อุ๊ยไลฟ์นี้ก็มีคูปอง แต่งตามแน่ อุ๊ย กดบอลลูนได้คูปอง ลดเพิ่มอีก ต้องดูไลฟ์สดใน LazLive เท่านั้น Lazada.